ข้อความจากกลุ่ม Anunaki สื่อสารทางจิตผ่าน Starlight of Divine ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเชื่อมต่อ ใช่ มีการบิดเบือนในสาขาของคุณเกี่ยวกับเราและกลุ่มมนุษย์ เราเป็นกลุ่มผู้มีเมตตาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์และการดัดแปลง ดี เอ็น เอ เดิมทีเราถูกส่งโดยพระเจ้าเพื่อช่วยเหลือโลกกายา สำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในการขึ้นสู่สวรรค์อย่างง่ายดายและสง่างามเพื่อเป็นพิมพ์เขียวขั้นสูงสุดที่พระเจ้าพระบิดาพระมารดาทรงประสงค์ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ถูกแก้ไขโดย โดยเฉพาะเผ่าพันธุ์มนุษย์สี พวกเราบางคนเช่นเดียวกับกลุ่มอื่นๆ ตัดสินใจที่จะใช้เส้นทางการบริการเพื่อตนเอง ในขณะที่พวกเราส่วนใหญ่ปฏิบัติตามกฎสากลและกฎแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งเป็นการบริการต่อผู้อื่น ถึงเวลาที่จะต้องนำสิ่งต่างๆ กลับไปสู่การออกแบบดั้งเดิม ตอนนี้ไม่สามารถหยุดได้แล้ว เราได้ช่วยเหลือในขณะที่ Cosmic Mother กำลังดูแลแผนอันศักดิ์สิทธิ์ เธอกำกับความพยายามของเรา เราทำตามคำแนะนำของเธอ ทั้งหมดอยู่ในช่วงเวลาแห่งพระเจ้าและการจัดตำแหน่งความถี่ ในฐานะกลุ่มที่ก้าวหน้าที่สุดในสาขาพันธุศาสตร์และการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ เราตรวจสอบอย่างรอบคอบแล้ว ทำการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอย่างเหมาะสม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีเมตตาสูงสุด เราให้บริการแก่ผู้อื่นและช่วยเหลือผู้อื่นอีกมากมายที่ต้องการ อย่างไรก็ตาม เราระมัดระวังในการปฏิบัติตามกฎหมายสากลและไม่แทรกแซง มีคนอื่นที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเหล่านี้ และต้องตอบโต้การกระทำของตน นี่เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของแผนของพระเจ้า ซึ่งก็คือความยุติธรรมของพระเจ้าหรือกฎแห่งเหตุและผล เรากลับมาเพื่อแก้ไขปัญหาที่จำเป็นในขณะที่ได้รับคำแนะนำจาก Cosmic Mother จงรู้ว่าเราเป็นพี่น้องของท่านในแสงสว่างแห่งแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ การเลื่อนระดับจิตของคุณมั่นใจได้และทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เรารักคุณทุกคนและต้องการเชื่อมโยงกับคุณในช่วงเวลาสำคัญนี้ด้วย ข้อความแสดงความรักที่มีการเปลี่ยนแปลงอันมีเมตตาที่กำลังเกิดขึ้น เจตจำนงเสรีของคุณเป็นปัจจัยเสมอ ดังนั้นให้อยู่ในความถี่สูงสุดของคุณ เนื่องจากพลังงานเหล่านี้จะหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของคุณ พลังงานเหล่านี้จะก่อให้เกิดการเคลื่อนไหว ดี เอ็น เอ Activation ซึ่งจะหันกลับมาหาของประทานและความสามารถที่พระเจ้าประทานให้ ทั้งหมดนี้อยู่ในการจัดแนวความถี่โดยรวมและส่วนบุคคลของคุณ เมื่อของขวัญเหล่านี้ออนไลน์ เรารู้ว่าคุณเป็นใคร และมาทำไม เราทุกคนประทับใจมากกับลูกเรือภาคพื้นดินที่ติดตามภารกิจของพวกเขา และมอบแสงสว่างให้กับผู้อื่น จนกว่าจะถึงครั้งต่อไป เราหวังว่าคุณทุกคนจะมีการผจญภัยที่สวยงาม ทุกคนกำลังดูกระบวนการนี้ โปรดทราบว่าหากคุณถาม คุณจะได้รับความช่วยเหลือ และคุณทุกคนจะได้รับการชี้นำจากพระเจ้า หากคุณใส่ใจกับความฝัน สัญลักษณ์ ศาสตร์แห่งตัวเลข และการบังเอิญอย่างใกล้ชิด ขอส่งความรักและคำอวยพรให้กับทุกคน กลุ่ม Anunaki